ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับ สองตัวล่างนะครับชุดสองตัวล่างเด่นสองตัวล่างนะครับก็ นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไว้พิจารณาดูนะครับ สำหรับสองตัวล่างของเรานะครับ รู้สึกว่าจะเดินดีมากนะครับสูตรนี้นะครับก็มาดูไว้เป็นแนวทางนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดนะครับ ท่านมีตัวเลขดีๆก็มาจับใส่กันนะครับก็ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับสูตรนี้ก็มีหลุดอยู่หนึ่งงวดนะครับสำหรับล่างของเรานะครับก็ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับสถิติของเรานะครับเลขที่เข้ามานะครับเราใช้นะครับเลขที่ออกมาเจ็ดห้าเจ็ดล่างแปดห้านะครับเราใช้หลักหน่วยล่างนะครับก็เลขห้านะครับ ห้านะครับมาบวกสี่นะครับเราจะได้มาที่เลขเก้านะครับเก้าบวกห้าก็ได้สี่นะครับ สี่บวกสามก็ได้เจ็ดนะครับเลขที่ออกมาคือแปดเก้านะครับเลขที่ออกมานะครับเข้ามาที่เลขเก้านะครับ เราจะบวกสี่ทุกครั้งนะครับอ่าเราบวกสี่ทุกครั้งนะครับ และต่อมานะครับอ่าเก้านะครับเก้ายกมามาบวกสี่ก็ได้มาที่สาม สามบวกห้าก็ได้แปดนะครับแปดบวกสามก็ได้หนึ่งนะครับเลขที่ออกมาคือหกหนึ่งนะครับเข้ามาที่หกหนึ่ง <coughs> สำหรับล่างนะครับ อ่าและต่อมานะครับเลขที่ออกมาเก้าเจ็ดเก้านะครับเก้าเจ็ดเก้านะครับล่างหกหนึ่งนะครับเราใช้หนึ่งนะครับบวกสี่เราก็ได้ห้านะครับห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกสามก็ได้มาที่เลขสามนะครับ เลขที่ออกมาก็นะครับ ศูนย์หกสามล่างศูนย์เก้านะครับเข้ามาที่เลขศูนย์นะครับเข้ามาที่ศูนย์เก้านะครับ และต่อมานะครับ ศูนย์หกสามล่างศูนย์เก้านะครับเราใช้เก้านะครับบวกสี่เราก็ได้มาสามนะครับบวกห้าก็ได้แปดนะครับแปดบวกสามก็ได้หนึ่งนะครับเลขที่ออกมาคือสี่ หนึ่ง ห้า สี่ สามนะครับเข้ามาที่สี่ สามนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับนี่ก็ได้มาที่เจ็ดสองห้านะครับเข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับอ่าต่อมาก็ได้มาที่สามแปดหนึ่งนะครับเข้ามาที่เจ็ดแปดนะครับเข้ามาที่เลขแปดนะครับ ต่อมานะครับได้มาที่สองนะครับเจ็ดศูนย์นะครับเลขที่ออกมาคือเก้าศูนย์นะครับเข้ามาที่เก้าศูนย์ล่างนะครับ และต่อมานะครับเข้ามาอ่าได้มาที่สี่นะครับสี่แล้วก็เก้าแล้วก็สามนะครับเลขที่ออกมาก็คือเจ็ดเก้านะครับ อ่าต่อมานะครับเข้ามาอ่าได้มาที่สามแปดหนึ่งนะครับเลขที่ออกมาคือหนึ่งเจ็ดนะครับก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ต่อมานะครับเข้ามาที่เลขหกล่างนะครับต่อมาก็เข้ามาที่สี่สองนะครับสี่สองล่างนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่หนึ่งสามล่างนะครับ และต่อมานะครับเข้ามาที่นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เลขบนนะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับศูนย์ สามนะครับ และต่อมานะครับเข้ามาที่เราได้มาที่สามแปดหนึ่งนะครับเลขที่ออกมาก็สองหนึ่งนะครับ เข้ามาที่เลขสามบนแล้วสองหนึ่งนะครับ สามและหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับงวดนี้ก็พลาดไปหนึ่งงวดนะครับเพราะว่าเลขที่ออกมาก็นะครับ ศูนย์ สี่ หนึ่งล่างสี่ หกนะครับเข้ามาที่นะครับ เราผิดพลาดนะครับ และต่อมานะครับเข้ามานะครับเข้ามาที่เลขแปดนะครับศูนย์ สอง แปดล่างนะครับ มาดูกันต่อนะครับผมก็งงๆนะครับ ดูงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ นะครับเลขที่ออกมานะครับศูนย์ สี่ หนึ่งล่างสี่ หกนะครับเราใช้หลักหน่วยล่างนะครับ หกนะครับหกบวกสี่แล้วก็ได้มาที่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะครับห้าบวกสามก็ได้แปดนะครับผมก็ไม่ได้ใส่ตัวเลขนะครับ เข้ามาที่สอง แปดนะครับเข้ามาที่เลขแปดนะครับต่อมานะครับ เลขที่ออกมานะครับก็แปด หก เจ็ดล่างสอง แปดนะครับเราใช้แปดบวกสี่นะครับก็ได้มาสองนะครับสองบวกห้าก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสอง ห้าบวกสามก็ได้ศูนย์นะครับ เลขที่ออกมาคือศูนย์ หกนะครับเข้ามาที่เลขศูนย์นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับต่อมาก็ นะครับ สี่นะครับสี่บวกสี่เราก็ได้มาที่ห้า อ่า แปดนะครับแปดบวกห้าก็ได้สามนะครับสามบวกสามก็ได้หกนะครับเลขที่ออกมางวดที่แล้วที่ผ่านมาคือสาม เจ็ดนะครับเข้ามาที่สาม เจ็ด อ่ามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ได้มานะครับเลขที่ออกมาหก หก สองล่างสาม เจ็ดนะครับเราใช้เจ็ดมาบวกสี่นะครับ เจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้านะครับหนึ่งบวกห้านะครับเราก็ได้มาที่หก อ่าหกบวกสามนะครับหกบวกสามก็ได้มาที่เลขเก้านะครับเราได้มาที่หนึ่ง หก เก้านะครับสำหรับเลขล่างของเรานะครับวันนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ลองดูนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับ รู้สึกว่าจะเข้ามาบนบ้างล่างบ้างนะครับแต่ส่วนมากก็จะเข้ามาที่เลขล่างนะครับก็ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำตามตัวเลขของเราที่เราคำนวณออกมานะครับ สำหรับเลขนะครับหนึ่งกับเก้านะครับก็อย่าลืมนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ